เริ่มตอนมาที่พวกปลอดกำลังเดินทางไปที่เขตชิกันชิน่าแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นฮันจิก็คิดว่ามันต้องเป็นเสียงของหอกสายฟ้าแน่ๆ ปลอดก็เลยจะตามเสียงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น สภาพของม้าที่ถูกแรงระเบิดก็ล่อแลใกล้ตายเต็มที ส่วนซีก็เหลือเพียงครึ่งตัว ดูแล้วไม่น่ารอด แต่ซีก็ได้คิดย้อนไปถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา เอาเป็นว่าข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะมันคิดนานเกินไป ในขณะที่ซีกำลังจะสิ้นใจนั้น เขาก็ได้ตกอยู่ในภวังค์และมองเห็นเด็กสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็คือยูมิว ทันใดนั้นก็มีไททันตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน จากนั้นมันได้ทำการฉีกท้องของตัวเองจนไส้ทะลักแล้วหยิบตัวของซีกยัดเข้าไป ส่วนเขตชิกันชิน่าตอนนี้ ผู้บัญชาการพิกซีสได้นำกำลังมาที่นี่ตามความต้องการของเยเลนา เนื่องจากเยเลนาตอนนี้กลับมาเป็นคนคุมเกม เพราะเธอได้บอกกับพิกซีสเรื่องที่พวกเขาได้รับน้ำไขสันหลังของซีกที่อยู่ในไวน์และอาจจะกลายร่างเป็นไททันเมื่อไหร่ก็ได้ พิกซีสก็เลยจำเป็นต้องนำกำลังทหารมาที่นี่ เพื่อความปลอดภัยของพลเรือน และพวกเขาก็ถูกควบคุมตัวโดยกลุ่มเยเกอริส ตัดกลับมาที่พวกปลอด พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ พวกเขาได้พบกับไททันตัวหนึ่งที่นอนอยู่ และรถม้าที่ถูกทำลาย ทันใดนั้นฮันจิได้หันไปเห็นร่างของ Levi เธอก็รีบเข้าไปดูอาการในทันที ซึ่งสภาพของ Levi ในตอนนี้ดูดูแล้วไม่น่ารอด แถมมือเขายังขาดไปสองนิ้ว ทางด้านของปลอดที่เห็นสภาพของ Levi ตอนนี้ เขาก็เลยพูดขึ้นว่า ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดี เพราะตัวอันตรายที่สุดของกลุ่มเยเกอริสได้หมดสภาพไปแล้ว ทหารนายหนึ่งก็บอกว่าจะยิง Levi ซ้ำ แต่ฮันจิก็บอกว่า Levi ตายแล้ว ฮันจิยังบอกอีกว่า Levi น่าจะตายเพราะโดนแรงระเบิดของหอกสายฟ้าในระยะประชิด เพราะเธอเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ในตอนที่เกิดอุบัติเหตุในการฝึกใช้หอกสายฟ้า แต่ปลอดก็ยังไม่แน่ใจ เลยจะเช็คชีพจรดู ทันใดนั้นก็ได้มีควันพุ่งออกจากร่างของไททันที่นอนอยู่ พวกเขาก็เลยหันไปสนใจไททันตัวนั้น ปรากฏว่าเป็นซีกที่ออกมาจากไททันตัวนั้น ในขณะที่ทุกคนเผลอ ฮันจิก็ได้พาตัว Levi ขึ้นมาวิ่งหนีไป จากนั้นปลอดก็ถามซีกว่าเกิดอะไรขึ้น ซีกเองก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ซีกได้เล่าว่าเขาได้พบกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังปั้นร่างกายที่สูญเสียไปของเขาขึ้นมาใหม่ โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน มันเหมือนกับว่าเขาอยู่ที่นั่นนานเป็นปี แต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งเขาคิดว่าที่นั่นมันอาจจะเป็นเดอะแพทหรือโลกแห่งต้นกำเนิด ฟลอดก็ได้ถามซีกไปว่าทหารทั้งสามสิบนายที่ซีกเปลี่ยนให้เป็นไททันตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนซีกก็บอกว่ามันค่อนข้างอธิบายยากแต่เอาเป็นว่าพวกเขาทั้งหมดตายหมดแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปหาเอเรน ตัดมาที่กาบิที่ถูกจับขังไว้เอเรนก็ได้เข้ามาหาเธอแล้วเอเรนก็บอกกับเธอไปว่าให้มาช่วยเขาทำอะไรบางอย่างถ้าอยากช่วยฟานโก้กาบิก็กลัวจนตัวสั่นจนร่างกายไม่ยอมขยับซึ่งเอเรนต้องการใช้กาบิเป็นตัวล่อเพื่อกำจัดสายลับของพวกมาเลที่แทรกซึมเข้ามา แต่ทันใดนั้นพีคที่ปลอมตัวเป็นทหารและตามเอเรนมาก็ได้ฆ่าทหารที่ตามมาอีกคนซึ่งเอเรนไม่เคยเห็นหน้าของพีคมาก่อนเลยทำให้เธอปลอมตัวมาได้อย่างแนบเนียนจากนั้นพีคก็ได้ใช้ปืนจี้เอเรนแล้วก็พูดขึ้นว่านายคือเอเรนเยเกอร์สินะแต่ก็รู้สึกว่าเอเรนจะไม่ได้มีทีท่าว่าจะตกใจหรือเกรงกลัวแต่อย่างใด Attack on Titan ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้เอเรนจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามได้ในตอนหน้า